สวัสดีครับคนทำกิน Channel นะครับ ก็ กลับมาพบกันอีกครั้งนะฮะกับคลิปวิดีโอที่จะมาแนะนำวิธีการทำเครื่องดื่มเมนูต่างๆนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะฮะจะเป็นวิดีโอเกี่ยวกับ เมนูที่ผมเอามา renew นะฮะเป็นเมนูเก่าแล้วก็เอามาทำให้เพื่อนๆได้ชมกันใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะด้วย แก้วตวงที่ได้มาตรฐานมากกว่าเดิมนะครับในวันนี้นะฮะเราจะทำเมนูมอคค่านะฮะเป็นมอคค่าเย็นนะฮะโดยมีส่วนผสมของ กาแฟแล้วก็ผสมในส่วนของช็อกโกแลตนะฮะ เป็นมอคค่าเย็นนะฮะในแบบสไตล์คนทำกินนะครับผม โอเคได้น้ำแปดสิบมิลลิลิตรแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะฮะเราจะเติมส่วนผสมที่สำคัญลงไปนั่นก็คือ ช็อกโกแลตเป็นผงช็อกโกแลตนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เราจะใส่ครีมเทียมลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะครับผม เมนูนี้เราจะไม่ใส่น้ำตาลทรายนะครับเนื่องจากช็อกโกแลตนะฮะมันมีความหวานอยู่แล้วนะครับ นมข้นหวานนะฮะยี่สิบมิลลิลิตรนะครับ นี่นะฮะแก้วตวงที่ผมใช้เป็นแบบมาตรฐานจะเป็นแบบนี้นะครับ นมข้นจืดเท่ากันเลยยี่สิบมิลลิลิตร โอเค เป็นไซรัปโทรนี่ผมใช้ประมาณสัก ห้าถึงสิบมิลลิลิตรนะครับแล้วแต่ชอบอันนี้เราใช้แค่ห้าพอ นะฮะ แล้วก็อันนี้จะเป็นช็อกโกแลตซอสนะครับ
ค่ะ
ใช้ประมาณห้ามิลลิลิตรนะครับ โอเคตอนนี้เราก็จะได้น้ำ มอคค่าเย็นแล้วนะฮะ หลังจากนั้นให้เราตักน้ำแข็งแก้วสิบแปดออนซ์นะครับแล้วก็เท น้ำมอคค่าเราลงไปนะครับ นี่นะฮะ มอคค่าเย็นนะฮะฉบับรีนิวสไตล์คนทำกินครับ ปิดฝาแล้วก็เติมฟองนมนะครับผม โอเค เพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับผมทำไว้เป็นแนวทางนะครับผม เติมฟองนมลงไป เสร็จเรียบร้อยนะฮะสำหรับเมนูมอคค่าเย็นนะฮะใน แบบและสไตล์ของคนทำกินนะครับในเวอร์ชัน renew นะครับผมก็คือเป็นเมนูเก่าเอามาเล่าใหม่นะครับ มอคค่าเย็นนะฮะ ผมทำให้เป็นแนวทางนะครับเพื่อนๆลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ ผมว่าคลิปวิดีโอนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ที่สำคัญเลยนะฮะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโออื่นจากทาง channel คนทำกินด้วยนะครับ โอเคครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ